ตัวไอ้นี่เป็นผู้บ่ากรรมกรทีน่าขงานบอกสอนต้นตีนติดของงานมันวันพนทางานนาเงินไปวัน,ว,น,ว,นวันวันแรของอานติตคือวันจันทน้องนางคนงามก็บ,บ่ ตัวไอ้นี่เป็นผู้บากระมาก่อนอีลาข้งามบอ่อนสอนต้นถึงชีวิตข็อง่ายมันบันทอนทำงานนาเงินไปวันวันมว่ะไรของอ่ายทคือวันจันท์น้องนางก้งามคู่บ่มอกันฟวามันข้องง่ายมันสลายแต่ก็ว่องู้พอเหตุใดหรือเป็นว่านางบ่มีใจเอ๊ถ้าหน้าของงายนั่นมันจนน้องนางแก่แรงแรงบ่สนง่ายเป็นคนธรรมดาบ่มียอดตาหรือศักตาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา ด้วยใจยังไงมันก็นานก็คงมาจะไปจเจ้าคงลืลลวันวานเวลาถบไปเจ้าก็พร้อมที่จะปิดเวลาต่อจากนี้ไอ้ก็คงบ่มีสิทธิ์ตัวไอ้คนนี้มันก็คงได้ได้คิด